โอ้ นี่เหรอ ไม่ โอ้ นี่เหรอ ไม่ แค่นี้เหรอ ไม่ ใช่เหรอ โอ้ นี่ โอเค แบบอื่น แบบอื่น ขอบคุณค่ะ เล่นมา คนทำดู ไม่ได้ ไม่ได้
ทำอะไร ทำอะไรนะ เล่นอะไร
เล่นของเล่น
เล่นของเล่น เล่นกับใคร เอานี่วะ เอาอะไร ทำอะไรนะ ย่าทำอะไร
นี่อะไร นี่อะไร
เทรน
รถไฟ
รถไฟ
รถบัส ไม่ ไม่
รถบัส รถบัส
นี่อะไรอ่ะ
ล้อ
นี่หมา นี่ล้อ นี่รถ นี่หมา
รถบัส รถบัส
ลูกบอลที่ใส่ดู นี่ตือ นี่อะไรอ่ะ แม่ ป๊าป๊าอะไรอ่ะ ป๊าป๊าอะไร
ปึ้ม
นี่อะไรอ่ะ
บุ๊ก
นี่อะไรอ่ะ โอ๊ย นี่อะไรอ่ะ
โฮงไฟสอ
นี่อะไรอ่ะ
เพนซิล
นี่โช
โดย
นี่ก็โช นี่อะไรอ่ะ นี่อะไร
จักรหนีบ
จักรหนีบ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ย ต้องไปไหน
Monkey อยู่ใส
นี่ไม่ดี ดูดีดี นี่เห็นร้องไห้ ร้องไห้ ร้องไห้ นี่
Monkey ใส่ monkey.
นี่แม่ขอแม่คือ
เอ๊ะ เอาไว้นี่ ไว้นี่ ไว้นี่
Apple.
A A apple.
อ้าว Apple A A apple A A apple.
B เด้ อยู่ใส B? B อยู่ใส B?
Apple A A apple A โอเคค่ะ นี่ตัวนี้โอ
อยู่ใส C? C cat อยู่ใส
โอ้ โอ้ ชาพา โอ้ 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 ยับ เอามาข้าว ยมอันหลังหู นี่อาหลังหู
B.
B O K ได้
Bees แมงผึ้ง
ตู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  แมว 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 แมว
C แมว เออ C cat นั่นแหละแมว
แมว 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 I I K M I.
Monkey อยู่ใส
โอ้ย ทำไมคุณเนี่ย อัพมาหน้าดู นี่มาหน้าดู อี โอเค